ผีรอบโลกตอน กระดานวีจา งั้นเราลองมาเล่นกันเลยดีไหม
กระดานวิจาเหรอได้สาระวะ
เอาหน้าลองเล่นดูสนุกสนุก
และถ้าเกิดผีมันโผล่ขึ้นมาจริงๆล่ะ
ถ้าทำตามกฎก็ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
โอ๊ยผีแม่งมีจริงที่ไหนล่ะ
งั้นเริ่มเลยแล้วกัน เอ่อตอนนี้คุณอยู่ที่นี่ใช่หรือไม่
มันมันชี้ไปทาง yes แล้วผีมีจริงเหรอเนี่ย
แล้วแล้วคุณเป็นผู้หญิงใช่หรือเปล่า
เลื่อนไปที่ yes อีกแล้วล่ะแม่ฉันก็รู้หรอกนะพวกเธอแอบขยับนะสิเปล่านะ
ฉัน ฉันก็เปล่าอ่ะ
มิเชลฉันรู้นะว่าเธอเป็นคนขยับอะ
เอ้า ก็บอกว่าเปล่าไง
ไร้สาระฉันไม่เล่นละอย่าเอามือออกตามใจชอบสิ
นี่มันขยับเองจริงๆนะ
งั้นก็ลองถามอย่างอื่นดูสิ
อืม คุณอยู่ที่นี่คนเดียวใช่หรือเปล่า
คราวนี้ตอบโนมันไม่ได้อยู่คนเดียว เอ้าแล้วอยู่กี่ตัวแล้วนี่พูดจาดีๆหน่อย
เจ็ดเจ็ดเลยเหรอ
วิญญาณมันคงโมโหแล้วล่ะ
น่ากลัวมากๆเลยฉันว่าเราเลิกเล่นกันเถอะ ค่อยๆเลื่อนไปที่คำว่า goodbye นะ พวกเราขอหยุดเล่นเท่านี้ค่ะ
เอ๊ะมันไปที่โน
พอได้แล้ว เราจะหยุดเล่น
ไม่นะมิเชลหยุดล้อเล่นสักที
ไม่ใช่ฉันนะ
นี่เธอจะบอกฉันว่านี่มันเรื่องจริงหรือไงอ่ะงั้นก็บอกมาสิว่าฉันจะตายตอนไหนเธอไม่ควรถามเรื่องอนาคตนะ No no เหรอ
มืดตื้อเลยอะฉันวางวิขีดไฟไว้ตรงไหนกันนะ เจอละ ถ้าไม่ทำตามกฎอาจเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นก็ได้นะ
แล้วไงแกมันก็จบแล้วไง โอ้พระเจ้า ทั้งสองคนดูข้างบนนะสิ
เรื่องผีผีรอบโลก